ทุกคนที่ยังมีกิเลสอยู่ต้องฝันทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะ พยายามหลับฝันมากฝันน้อย จำได้มั่งจำไม่ได้มั่ง ฝันในพระกายละเอียดนะพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายท่านบอก กายมนุษย์ละเอียดออกไปทำหน้าที่ฝัน แล้วกลับมาเล่าเรื่องราวให้กายมนุษย์หยาบฟัง จำได้มั่งจำไม่ได้มั่ง นี่จ้ะ ก็ฝัน นี่เรากำลังจะเข้าสู่ความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่นะจ๊ะ ผู้นำชุมชนเนี่ยไม่ว่าจะในบ้านหรือว่านอกบ้าน ชุมชนเล็กชุมชนปานกลางหรือชุมชนใหญ่ก็ตาม ล้วนได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีธุลีในดวงตา เหมือนผงเข้าตาเนี่ย มันเคืองเคืองตาอยู่เลย แต่นี่ เคืองใจ เพราะใจครุ่นคิดอยู่ ที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่ชุมชนนั้น ในฐานะ ที่ตัวเป็นผู้นำ ไม่ว่าชุมชนในบ้านชุมชนนอกบ้าน ในทุกหนทุกแห่งนี้นะจ๊ะ เราสังเกตเวลาผงเข้าตาเราเป็นไงเนี่ยอืมเคือง นะจ๊ะอ่ามันเคืองมองแล้วไม่ค่อยชัด ใจก็เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งเนี่ย เวลาเคืองตาต้องมีน้ำล้างตา เวลาเคืองใจก็ต้องมีหลักธรรมล้างใจ นี่ ธรรมนั้นเนี่ย มีอยู่สิบประการ ทานังสีลังปริจจาคังอาชวังมัทวังทปังอโกทังอวิหิงสัญจะขันตินจะอวิโรธนัง นี่นะ ครูอยากจะบอกทุกวันทุกวันเผื่อเราจะได้จำได้ไง เนี่ย ทานังสีลังปริจจาคัง อาชวังมัตตวังตปังอโกทังอวิหิงสัญจะขันตินจะอวิโรธนัง แล้วก็แปล ทานังการให้สีลังการ สำรวมในศีลเนี่ยย่อๆนะจ๊ะ ปริจจาคังการสละอารมณ์บุดเน่า ออกจากใจ ปล่อยปล่อยมันไปตามเรื่องมัน อาจจะวังอาจจะวังคือความเป็นผู้ ซื่อตรงเปิดเผยจริงใจไม่มีลับลมคมใน มัทวังก็เป็นผู้นุ่มนวลอ่อนโยนเอาไว้ค่อยมีเวลาค่อยๆขยายความ ตะปังตะบะ มีความเพียรมีมณะบักบั่นไม่ย่อท้อ ในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุข สั่งสมความดีไปเยอะๆอโกธังคือความไม่โกรธนี่นะจ๊ะ ไม่โกรธ อวิหิงสาไม่เบียดเบียน ก้าวขันตินี่เป็นตบะธรรมอย่างยิ่งคือความอดทน อดทนนะเพราะเราบังคับ คนสัตว์สิ่งของดินอากาศฟ้าไม่ได้ เพราะนั้นมาเจอก็ ให้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ เราจะได้ไม่ต้องหงุดหงิด ปล่อยปล่อยมันไปเหมือนกัน แต่ถ้าหากปล่อยมันไปไม่ได้ก็อดเอาไว้ ทนเอาไว้อย่าให้มันล้นออกมา นี่นะ อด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 ไว้นะ ทน นี่ อวิโรธนังประพฤติตนไม่ให้ผิดจากทำนองคลองธรรม นี่คือหลักการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มอบไว้ให้กับผู้นำชุมชนทั้งในบ้านนอกบ้าน ผู้มีธุลีในดวงตา นี่นะจ๊ะ จะได้นำโน้ตฮาวนี้ข้อปฏิบัตินี้ ไปแก้ไข วิกฤตที่เกิดขึ้น นี่นะจ๊ะ ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องความฝัน เราพามาถึงข้อที่สิบเอ็ดแล้ว คือแก่นจันทร์ หม่อมฉันหมายถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลนะจ๊ะ ได้ฝันเห็นคนเอาแก่นจันทร์มีราคาตั้งแสนกระสาบ ขายแลกกับเรียงเน่า ซึ่งหัวข้อในความฝันขนาดนี้เนี่ย โหราพยากรณ์ที่เชี่ยวชาญพยากรณ์ไม่ได้ แต่พระองค์มีทรงมีพุทธพยากรณ์ว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพระองค์ ไม่เกี่ยวกับพระเจ้าปเสนทิโกศล จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า คือ พวกนักบวชที่บวชแบบไม่มีเป้าหมาย ทำพระนิพพานให้แจ้ง จะพากันแสดงธรรมเพราะเห็นแก่ลาภสักการะเท่านั้น แต่ไม่แสดงธรรมเพื่อการพ้นทุกข์ เป็นการเอาคำสอนซึ่งโอ้หาค่าไม่ได้นั้น ไปแลกกับลาภสักการะซึ่งไม่ใช่แก่นสารของชีวิต เหมือนผู้คนเอาแก่นจันทร์มีราคาแสนไปขายแลกกับเรียงเน่า ฉะนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าต่ำอย่างนี้นะจ๊ะ ไปแลกกับสิ่งที่มี คุณค่าสูง สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า เมื่อการเวลาผ่านไป อายุขัยมนุษย์เสื่อมลง ผู้คนเสื่อมจากศีลธรรม ก็จะดำเนินชีวิตอย่างนี้แหละ ไม่ว่าเป็นคฤหัสถ์หรือว่าบรรพชิต แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะก็จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น นี่คือความฝัน ในข้อที่สิบเอ็ด เกี่ยวกับเรื่องแก่นจันทร์ อันนี้เราก็ไม่ต้องขยายความ มากนี่นะจ๊ะ ซึ่งเราก็มีทางออก เรากำลังจะจัดเวิร์นเป็กนี่ไงสอบเวิร์นเป็ก ในหัวข้อ พระแท้ ฉบับสำหรับบรรพชิต รางวัลที่หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม นี่ ที่สองก็หลัก S ไล่เรื่อยลงมาอย่างนี้ไง อย่างเงี้ยเราควรจะมีส่วน ในการสนับสนุน โปรเจกต์นี้นะ เวิร์นเป็กในคราวหน้าเดือนกรกฎาคม ในการ ไปรีบรวยซะ นี่นะ เราจะได้เก็บ สตางค์ไว้วันละบาทสองบาทก็จะถึงเดือนกรกฎาคมก็ได้หลายบาท นี่ไง จะไปกังวล ว่าที่เขาพยากรณ์ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำเผาจริงอะไรเนี่ย จะเผาจริงเผาเล่น
ยิ่งรวย
ยิ่งรวยใหญ่นี่ ใครจนเอาจนเอาเรื่องของเขา เรารวยเอารวยเอาเรื่องของ จะเผาจริงเผาเล่นเราโคตรรวยเผาจริงยิ่งรวยใหญ่แจ้นี่ ถึงปีนี้เผาจริง ยิ่งรวยใหญ่ ใครจนเอาจนเอา เรื่องของเขา เรารวยเอารวยเอา เรื่องของเรา จะเผาจริงเผาเล่น เราโคตรรวยโอ้เขาไปจดใส่กระดาษใส่กระเป๋า สตางค์กันเป็นแถวนะ เออเวลาไปทำมาหากินก็เปิดดูโอ้ ดีเหมือนกันนะ <laughs> ครูผู้ใหญ่ก็แต่งสนุกสนุก ทีนี้มาถึงสุบินข้อที่สิบสอง น้ำเต้าจม ที่เราจู่หัวเมื่อวานใช่ไหมจ๊ะ หม่อมฉันหมายถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลนะจ๊ะ ได้เห็นกะโหลก <laughs> กะโหลกน้ำเต้า ได้เห็นกะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้พระเจ้าค่ะ แค่นี้
อ่ะ จบ
ก็จบแค่นี้
เออ
แล้วใครจะไปแปลออกเห็นไหมจ๊ะโหราพยากรณ์ก็แปลไม่ออก เคยเห็นกะโหลกน้ำเต้าไหม
สรุป
ก็น้ำเต้า
นับดาว
ใช่จ้ะน้ำเต้าเบาๆเลยนะ ปกติถ้าโยนแล้วมันจะลอยน้ำ แต่นี่จมน้ำไง จมถ้าลองเป็นกะโหลกแล้วแล้วก็ มันหลุดมาจากต้นแล้ว แล้วมัน แห้งแล้ว พอแห้งแล้วมันก็เบา พอเบาก็ไปลอยน้ำมันก็ จะลอยแต่นี่พระองค์พระเจ้าปเสนทิโกศลฝันกะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้ นี่ พระเจ้าข้านี่ พระองค์ทรงมีพุทธพยากรณ์ว่า เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับ มหาบพิตร แต่จะเกิดขึ้นในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ในอนาคตการ เมื่อมนุษย์เสื่อมจากศีลธรรมนะจ๊ะ ผู้บริหารบ้านเมือง หรือชุมชนนั่นนะ ตั้งแต่ในบ้านนอกบ้าน แต่นี่ใช้คำว่า ผู้บริหารบ้านเมืองแต่ไม่ทราบเมืองไหนนะ ไม่มอบยศตำแหน่งแก่คนที่สมควรจะได้ ในคำพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ครูไม่อยากแค่มาอ่านให้ฟังนะ แต่จะมอบแก่คนที่ไม่มีคุณสมบัติ คนพาลจะเป็นใหญ่ บัณฑิตจะตกยาก ถ้อยคำของคนพาลหาสาระไม่ได้ แต่ดูเหมือนหนักแน่นดุจศิลาแท่งทึบ มีหลักการ และหลักฐานชัดเจน ทั้งทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เป็นเพียงกะโหลกน้ำเต้าที่จมน้ำได้เท่านั้น โอ้ ครูวิทยาก็แปลไม่ออกนะว่าเราช่วยกัน นะ จำไว้ นะว่านี่เป็นถ้อยคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ฝันนี้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีโน้น เนี่ยจ้ะ แล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบนะ นี่ แต่ว่าพุทธพยากรณ์นี้มีอยู่ ในพระไตรปิฎก เรื่องราวพระเจ้าปเสนทิโกศลก็มีอยู่บันทึกเอาไว้ ก็ไปหาอ่านเอานะถ้าใครอยากอ่านไปถึงข้อสิบหกนะ อืม แต่นี่ เป็นสิ่งที่ น่าศึกษาเรียนรู้นี่นะจ๊ะ ต้องเรียนรู้ด้วย แล้วจะได้รู้ไง นี่เออนี่ สุบินข้อที่สิบสาม นี่นะ ศิลาแท่งทึบลอยน้ำ
อ่า
เอ อเมื่อกี้เราฟังเพลงเอาว่าฟังเพลง บันทึกในแผ่นศิลาแต่นี่ความฝันข้อที่สิบสามศิลาแท่งทึบลอยน้ำ
เออ
เอาข้อสิบสองอยากฟังอีกละ เอาพอดีหมดอารมณ์พอดี เดี๋ยวจะกระพืออารมณ์ ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไม่ขึ้นเนี่ยมันต้องผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมง
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตาม
ตอนต่อไป
ตอนต่อไปนี่โอ้